8นะคะ ข้อที่8ค่ะ ข้อที่8ต้องคิดนะคะวิเคราะห์โจทย์ในใจแล้วคิดอย่างรวดเร็วนรียา ขายข้าวมันไก่ได้เงิน 28,540 บาท คิดเลยค่ะ ขายข้าวขาหมูได้อีก 23,400 บาท นรียาขายของได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ ให้เวลาคิด1 นาที นรียาขายข้าวมันไก่ได้เงิน 28,540 บาท ขายข้าวขาหมูได้อีก 23,400 บาท นรียาขายของได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ ได้คำตอบยังคะ ถ้าได้แล้วเดี๋ยวครูจะไปหน้าคำตอบเลยนะ เอา1 นาที หน้าคำถาม1 นาทีหาคำตอบเลยค่ะ ได้คำตอบยังคะ อ้าวได้แล้วเราไปดูหน้าคำตอบเลยค่ะ ข้อก5,140 บาท ข้อขอ 41,040 บาท ข้อคอ 51,940 บาท ข้องอ 65,140 บาท ตอบค่ะ พอนักเรียนหาคำตอบได้แล้วหน้าที่นักเรียนจะเลือกคำตอบก็ต้องเร็วแล้วถูกไหมคะ ไปข้อต่อไปเลย ไปข้อที่ 9 ข้อที่ 9 ค่ะ ฟังให้ดีนะคะแล้วก็คิดหาคำตอบค่ะ ข้อที่ 9 โกมลฝากเงินที่ธนาคาร 3,456,000 บาท ถอนเงินออกมาลงทุนค้าขาย 789,000 บาท โกมลเหลือเงินอยู่ในธนาคารเท่าไหร่ ลองคิดดีๆสิ นักเรียนจะใช้วิธีอะไรและหาคำตอบออกมา ข้อ 9 โกมล ฝากเงินที่ธนาคาร 3,456,000 บาท ถอนเงินออกมาลงทุนค้าขาย 789,000 บาท โกมลเหลือเงินอยู่ในธนาคารเท่าไหร่ หาคำตอบออกมาค่ะ ใครที่หาคำตอบได้แล้วเดี๋ยวรอครูสักครู่นะคะรอเพื่อนก่อนเดี๋ยวไปดูหน้าคำตอบในหน้าถัดไปแต่ตอนนี้นักเรียนหาคำตอบออกมาก่อน ครูผ่านนะคะ ไปดูคำตอบเลยค่ะ คำตอบก็จะเป็น ข้อก 4,245,000 บาท ข้อข 3,733,000 บาท ข้อค 2,667,000 บาท ข้องอ 2,567,000 บาท ผ่านเลยนะ เพราะนักเรียนได้คำตอบแล้วผ่านนะคะ ไปข้อที่ 10 ข้อสุดท้าย ข้อที่ 10 รุ่งอรุณซื้อบ้านราคา 2,500,000 บาท ซื้อรถยนต์ราคา 840,000 บาท รุ่งอรุณจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ รุ่งอรุณซื้อบ้านราคา 2,500,000 บาท ซื้อรถยนต์ราคา 840,000 บาท รุ่งอรุณจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่1 นาทีค่ะ ได้คำตอบยังคะ ถ้าได้คำตอบแล้วเราไปดูเลยว่าคำตอบตรงกับข้อใดนะคะ ข้อก 1,660,000 บาท ข้อข 2,360,000 บาท ข้อข 3,230,000 บาท ข้องอ 3,340,000 บาท เสร็จนะคะ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อที่1พร้อมกันเลยว่าข้อ1คำตอบที่ถูกต้องจะตรงกับข้อใด ข้อ1เมื่อบวกแล้วนักเรียนได้ผลบวกเท่ากับ ข้อไหนคะ ข้อขอไข่คำตอบคือข้อขอไข่ ใครถูกขีดถูกค่ะ ไปข้อที่2ข้อที่2อ้าวมาดูค่ะ คำตอบตรงกับข้อ ไหนคะ ข้อขอไข่อีกแล้วไปดูให้ดีนะคะ ต่อไปไปข้อที่3ข้อที่3บวกจำนวน3จำนวนนักเรียนได้ผลบวกเท่ากับ ข้อกอไก่ค่ะ เห็นไหมบอกแล้วไม่ยาก ต่อไปไปข้อที่4ข้อที่4นักเรียนได้ผลลบเท่ากับ ข้ององู ต่อไปไปข้อที่5ข้อที่5นักเรียนได้ผลบวกเท่ากับ ดีมากค่ะข้อคอควาย ตรวจตามเลยนะคะ ไปข้อที่ 6 ข้อที่ 6 สังเกตนะคะธนาลีซื้อโทรศัพท์มือถือ 15,300 บาทแต่มีเงินอยู่พอไหม ไม่พอเพราะฉะนั้นถ้าไม่พอนักเรียนจะใช้วิธีการใดในการหาคำตอบ วิธีการ ลบนักเรียนก็วิเคราะห์ในใจละเราจะใช้วิธีลบก็ไปดูเลยว่าวิธีลบตรงกับข้อไหน งองู อันนี้ต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อน ต่อไปค่ะไปข้อที่ 7ข้อที่ 7ปีนี้นักเรียนชั้นป .4 มี 83,000 คน ปีที่แล้วมีมากกว่าเพราะฉะนั้นปีที่แล้วต้องมากกว่า 83,000 คนไหมคะ มากกว่าถ้ามากกว่าเราจะใช้วิธีอะไร ต้องเป็นวิธีบวกวิธีบวกก็ไปตรงกับข้อกอไก่เห็นไหมคะ ต้องวิเคราะห์โจทย์มาก่อน ต่อไปข้อที่ 8ข้อที่ 8นริยาขายข้าวมันไก่ได้เงิน 28,540 บาทขายข้าวขาหมูได้อีกเงินมากขึ้นหรือน้อยลง มากขึ้นเราต้องใช้วิธี บวกเมื่อบวกแล้ว ได้ผลบวกเท่ากับข้อไหนคะ คอควาย ฟังครูอธิบายไปด้วยนะคะต่อไปค่ะ ข้อที่ 9ข้อที่ 9นึกถึงตามหลักความเป็นจริงโกมลเนี่ยไปฝากเงินไว้ที่ธนาคาร3 ล้านกว่าบาทถอนเงินออกมาเนี่ยเงินมากขึ้นหรือน้อยลง น้อยลงนักเรียนต้องใช้วิธีอะไร วิธีลบเพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนไปลบกันแล้วนักเรียนจะได้ผลลบเท่ากับข้ออะไรคะ ข้อ คอควาย ต่อไปไปข้อที่ 10ข้อสุดท้ายลุงอรุณซื้อบ้านแล้วก็ซื้อรถยนต์ถามว่าจะต้องจ่ายเงินเนี่ยมากขึ้นหรือน้อยลง มากขึ้นหรือน้อยลง มากขึ้นเพราะฉะนั้นมากขึ้นนักเรียนก็ต้องนำไปบวกเมื่อบวกแล้วได้ผลบวกเท่ากับ ตรงกับข้อไหนคะ งองู สรุปคะแนนค่ะ ใครได้10คะแนนเต็มยกมือค่ะ วิเก่งมากเลย3 8คนเลยค่ะมีอยู่8คนเก่งมากปรบมือให้8คนค่ะ ต่อไป9คะแนน1 2 3 4 5 10คนค่ะ ครูถือว่าก็เก่ง9คะแนนนี่ถือว่าเก่งเลยนะเอ๊ะมาที่พีรพงษ์นี่สงสัยแล้ว ใครได้8คะแนนยกมือนี่ โอ้พีรพงษ์นะคะเก่งมากเลยเมื่อคราวที่แล้วที่พีรพงษ์ทดสอบพีรพงษ์ได้0 5คะแนนพีรพงษ์ได้0ครูบอกว่าถ้า1ข้อเป็นไง ก็เก่งแล้ว2ข้อนี่เป็นไง ก็เก่งมาก3ข้อ เก่งมากๆ4ข้อ เก่งมากที่สุดพอครูบอก5ข้อเพื่อนจะบอกว่าไงเพื่อนบอกว่าสุดยอดวันนี้พีรพงษ์เท่าไหร่ เก่งไหม เป็นไงคะ สุดยอดปรบมือให้พีรพงษ์ค่ะ ใครได้7คะแนน7คะแนนเล่นเส้นมากเลยออกทีวีบ่อยมากเลยใครได้7คะแนนไม่มี6คะแนน ไม่มี5 5มีนะคะมีอยู่3คนไหนใครต่ำกว่า5ยกมือ ใครต่ำกว่า5ยกมือต่ำกว่า5นี่ครูถือว่าไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินชอนหนูได้เท่าไหร่ โอ้ชอนได้9ชอนเก่งไหม เก่งเพราะว่าชอนนี่มาจาก อเมริกาและชอนก็ไม่ได้เรียนแบบเราเพราะฉะนั้นชอนเก่งมากเลยได้9ปรบมือให้ชอนดังๆค่ะ ตอนนี้ เวลาครูเหลือไม่มากนักเรียนหันหน้ามาที่จอโทรทัศน์ค่ะ นักเรียนคะ เราจะไปเรื่องใหม่กันนะคะในวันนี้ทุกคนนั่งหันหน้ามาที่จอโทรทัศน์เลย เป็นการทบทวนแสดงว่านักเรียนเรียนมาแล้วยัง